วันนี้ ข้าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ วันนี้ ข้าได้เปลื้องคราบเก่าที่ต่ำต้อย ชุบโคลน ล้มเหลว วันนี้ ข้าเกิดใหม่มาเพื่อเก็บเกี่ยวความสำเร็จเพียงอย่างเดียว เพราะข้ามีคัมภีร์ลับวิเศษ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยการสร้างนิสัยใหม่ที่ดี และเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จทั้งปวง ข้าขอสาบานกับตัวเองว่า นับแต่นี้เป็นต้นไป ข้าจะท่องคัมภีร์นี้ทุกวัน เมื่อตื่นนอนตอนเช้า ตอนกลางวัน และก่อนที่จะเข้านอน ข้าจะไม่ล้มเหลวอีก ข้าจะสร้างนิสัยใหม่ที่ดีแทนนิสัยเก่า ข้าจะยิ่งใหญ่ ข้าจะเข้มแข็ง ความกระตือรือร้นซึมซาบลงสู่จิตวิญญาณ ที่ไม่มีวันหลับไหล วันนี้ ข้าเป็นคนใหม่ คราบเก่ากลายเป็นธุลี ข้าจะเดินอย่างทรนงในหมู่คน พวกเขาไม่รู้ว่า ข้าคือพญาอินทรีผู้ยิ่งใหญ่ หาใช่ลูกไก่อีกต่อไป ข้าจะทักทายวันนี้ ด้วยความรักจากดวงใจ ด้วยพลังของความรัก ข้าจะโดดเด่นที่สุดในหมู่ชน ข้าจะขึ้นสู่จุดสูงสุดของยอดพีระมิด ข้าจะเปิดใจรักทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าจะยอมให้อภัยต่อความผิดพลาดของผู้คน ข้าจะยินดีช่วยเหลือ สงเคราะห์ผู้อื่น อย่างเต็มกำลัง ข้าจะซื่อสัตย์ ต่อผู้ที่ข้าคบหาด้วย ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ข้าจะไม่นินทาให้ใครต้องเสียหายหรือเดือดร้อน แต่ข้าจะชื่นชมสรรเสริญ เมื่อมีใครทำความดีหรือประสบความสำเร็จ แม้เพียงเล็กน้อย ไม่รักตัวทำชั่วมันก็ง่าย ข้าจะรักตัวข้าเอง ข้าจะขวนขวายทุกวิถีทาง ให้ตัวเองเป็นคนดี รู้จักใช้พลังของความรัก เพื่อเข้าไปนั่งอยู่กลางใจของมนุษย์ทุกคนให้จงได้ เพราะข้าคือ ผู้นำแห่งจิตใจที่แท้จริง ข้าจะพยายามจนกว่าจะสำเร็จ ดุจวัวกระทิงดุที่ต่อสู้ ไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว ข้าไม่ได้เกิดมาในโลกนี้เพื่อปราชัย ข้าไม่ได้เกิดมาในโลกนี้เพื่อปราชัย ข้าไม่ได้เกิดมาเพื่อความเป็นธรรมดาสามัญ ข้าเกิดมาเพื่อชัยชนะ เพื่อความสำเร็จเพียงอย่างเดียว ข้าไม่ใช่แกะ แต่ข้าเป็นพญาราชสีห์ การก้าวแต่ละย่างก้าวแม้จะไม่ให้ความสำเร็จทันที แต่ถ้าไม่หยุด ความสำเร็จย่อมรอคอยอยู่ข้างหน้า การก้าวเดินทีละก้าว ไม่ใช่สิ่งที่ยากเย็น ดุจการก่อปราสาทด้วยอิฐทีละก้อน ต่อไป คำว่าล้มเหลว ยอมแพ้ เป็นไปไม่ได้ ยากเกินไป ทำไม่ได้ จะไม่อยู่ในสมองของข้าอีกต่อไป ข้าจะยืนกรานจนกว่าจะสำเร็จ ทำแล้วล้มเหลว ยังดีกว่าหวาดกลัวไม่ลงมือทำข้าจะยอมล้มเหลวบ่อยๆ เพื่อความสำเร็จเพียงครั้งเดียว ข้าจะพยายามอีก แม้ร่างกายจะเหนื่อยล้า ข้าจะต้องชนะ ข้าจะต้องสำเร็จ ข้าคือสุดยอดมหัศจรรย์ของโลก ข้าคือหนึ่งเดียวในโลกนี้ที่ตระหนักในพลังอันยิ่งใหญ่ ของธรรมชาติของมนุษย์ ดังนั้น ข้าจึงเป็นของหายากที่มีคุณค่าสูงล้ำ ข้ามีแต่ความแตกต่างจากคนอื่นๆอย่างสิ้นเชิง ไฟในกายข้าโหมกระพือ เปลวสู่ความรุ่งโรจน์ ไม่มีใครเลียนแบบความสามารถของข้าได้ ข้ามีพลังแฝงที่อยู่ไร้ขอบเขต ข้ามีพลังกายและสมอง ที่ยังไม่ได้นำออกมาใช้อีกมากมาย ข้าไม่ได้เกิดในโลกอย่างบังเอิญ ข้ามาอย่างมีจุดประสงค์ ข้าจะเป็นขุมเขาไม่ใช่เม็ดทราย ข้าจะมนะบากบั่น เพื่อกลายเป็นหุบเขาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ข้าจะรีดพลังแฝงมาใช้ จนกว่ามันจะร้องขอความเมตตา ข้าจะเติมความเชื่อให้ตัวข้าเอง เพื่อที่ว่าอำนาจ และพลังมหัศจรรย์ จะได้บังเกิดขึ้นในตัวข้าเพราะข้าคือ สุดยอดมหัศจรรย์ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของข้า ข้าจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ข้าจะให้ความรักกับทุกคน ก่อนที่ข้าหรือเขาจะจากไปชั่วนิรันดร์ วันนี้ อาจเป็นวันสุดท้าย ดังนั้น ข้าจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ด้วยการทุ่มเทพลังทั้งมวล ความปรารถนาและความฝันที่ยังไม่เป็นจริง ข้าจะไม่ยอมเสียเวลาพร่ำรำพันถึงความล้มเหลวผิดหวังในอดีต ข้าจะไม่วิตกกังวล กับความทุกข์ร้อนที่ยังมาไม่ถึง ข้าจะเก็บเกี่ยวทุกหยาดหยดของเวลา ด้วยความสุขและร่าเริง เพราะวันพรุ่งนี้ และเมื่อวานนี้ เป็นเพียงถ้อยคำของคนโง่เขลา คนใกล้ตายเท่านั้น จึงจะรู้ซึ้งถึงคุณค่าของลมหายใจสุดท้าย ข้าจะไม่ผัดผ่อนแม้ลมหายใจเดียว ข้าจะลงมือทำทันที ที่ใดมีปากไร้สาระ ข้าจะไม่สดับ ที่ใดมีคนหลังยาว ข้าจะไม่กลายใกล้ ข้าจะลงแรงให้หนักกว่าที่เคย จนกล้ามเนื้อมันร้องขอความกรุณา
ถอนหายใจ กี่นาทีเมื่อกี้ดูไปกี่นาที ไม่รู้ ดูแล้วสู้ไหม นะ เราจะเป็นอะไรเม็ดทรายดีไหม ฮะ เป็นภูเขาเราจะไปเป็นทำไมเป็นทรายใช่ไหมเราจะเป็นลูกแกะหรือเป็นราชสีห์ เออเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนไป จำไว้เลยบทที่หนึ่งเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนไปจำไว้ให้มั่นคงเลยนับแต่นี้จะไปฟังบรรยายที่ไหนอะไรก็แล้วแต่ต้องเปลี่ยนความคิดก่อนบทที่หนึ่งคือเปลี่ยนเลยเปลี่ยนความคิดซะเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนไป ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็ยินดีที่จะเป็นอย่างเดิมจนอย่างเดิมเอาแก้วถ้วยน้ำชาไป เราก็จะเป็นคนจนอย่างเดิมเราก็จะทุกข์อย่างเดิมก็จะเศร้าอย่างเดิมแล้วก็ทรมานอย่างเดิมและชีวิตเราก็ได้แต่เดิมๆเพราะฉะนั้นเราเป็นปัญญาชนไม่เอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยน เปลี่ยนมุมมองชีวิตใหม่หมดเลย You start running now ทำเมื่อไหร่ ทำเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ tomorrow okay today not yes you must to be it now จำไว้เลย you must to be it now ถ้าภาษาอังกฤษบอกว่า you must to be it now คุณจงทำมันเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนครับเปลี่ยนอะไรที่เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยพ่อแม่เปลี่ยนไม่ได้ช่างมันจบเพราะชาตินี้ซวยไปแล้วเสือกก็ได้พ่อไม่ดีแม่ไม่ดีจบช่างมัน เอากิโลแขวนไว้บนต้นไม้อันหนึ่งตรงทางเข้าบ้าน ทุกครั้งก็เห็นมันอยู่ ช่างมันช่างมันช่างมัน ใครทำให้เราทุกข์ก็ช่างมันช่างมันช่างมัน ใครทำให้เราโกรธก็ช่างมัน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 เนี่ยเหมือนกิโลที่แขวนตามต้นไม้เห็นไหมเยอะเลยที่นี่ประมาณเกือบสามสิบอัน แขวนไว้เตือนใครไม่ได้เตือนใคร ไว้ช่างมันไม่ใช่หรอกใส่หัวมันทุกเช้าทุกเช้าจะไปตลาดพระรามห้าถ้าอาจารย์ว่าง ก็ไปซื้อมาใส่วางไว้เดี๋ยวนกมาเดี๋ยวก็ลอกมาก็ลอกที่นี่ประมาณร้อยกว่าตัวจำได้ทั้งหมดมีร้อยยี่สิบเจ็ดตัวคอยนับอยู่เรื่อย เออมันหายไปบ้างหรือเปล่า มาแล้วแป๊บเดียวมาแล้วเต็มเลย นี่เมตตาธรรมต้องเมตตาต่อสัตว์ด้วยสักพักนึงก็คุยกับนก นกกางเขนมาอีกแล้วเกือบร้อยตัวเนี่ยส่งเสียงสองทีเขารู้เลยเขารู้ว่าอาจารย์เชียนตื่นแล้ว ก็ลอกกับนก ปลากละ เคาะราวสะพานแป๊บเดียวไปลอยอยู่หน้าบ้านพักแล้วแสนกว่าตัว กระป๋องหนึ่งไม่พอเต็มหมดตัวใหญ่ๆสิบกว่าโลก็มียี่สิบโลก็มีเขามาปล่อยไปตัวเล็กเท่าใบไม้ก้านไม้ขีดอ่ะ ก็เลยบอกว่านี่ปลาจำอย่างฟังฟังฟังปลาดุกทั้งหลายมันเยอะใช่ไหมอยู่ในนี้ปลอดภัยอยู่ในนี้อาจจะไม่มีนามสกุล แต่ข้างหลังเนี่ยเราเปิดออกอย่าออกไปนะถ้าออกไปก็ไม่เป็นไรถ้าออกไปชาวบ้านแถวนี้จะเพิ่มนามสกุลให้มึงทันทีว่าเป็นปลาดุกฟู <laughs> หรือไม่ก็ปลาดุกผัดเผ็ดมึงเลือกเอา <laughs> มันไม่ไป มันไม่ไปเพราะมันไม่อยากได้นามสกุลคำว่าปลาดุกฟู <laughs> มันกลัวเออกบก็ไม่กล้าโดดออกไปรู้ว่าฝั่งนู้นบอกอยู่ฝั่งนี้มึงชื่อกบเฉยๆแต่ถ้ามึงอยู่ฝั่งนู้นกบผัดเผ็ด <laughs> มันมีนามสกุลเออมันไม่ไปมันรู้เนี่ยไปดูที่นี่เต่าเตอนกเนกเยอะเยอะมากเช้าๆเราก็บอกเขาผีเสื้อเยอะ ผีเสื้อเยอะกลางคืนก็จะมีหิ่งห้อยเยอะเลยมีผีผีห้อย หิ่งห้อยอยู่มันสิบกว่าตัว มาทีแรกมาตัวเดียวเขาจะตกน้ำแล้วเราก็ไปเก็บขึ้นมาบอกนี่ผีหิ่งห้อย ญาติญาติมึงคงอยู่อัมพวาเยอะนะ มึงไปเรียกญาติมึงมาแถวนี้หน่อยไปเอามันมานะตอนนี้ประมาณสักสี่ร้อยกว่าตัวแล้ว นี่เราบอกเขาเห็นไหมคุยกับสรรพสัตว์มันรู้เรื่องแต่คุยกับมนุษย์ไม่รู้เรื่องเออแล้วเช้าๆไก่ก็จะขันเราก็คอยฟังเมื่อก่อนนี้ก็คงจะมาขันด่าเราเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ก็เลยขันเริ่มเอกเอกเอกแล้ว ตอนแรกๆมันขันเราเหมือนกันขันด่าเราทุกเช้ามืดเลยตีสามตีสี่มันขันแล้ว อยู่ก็รกโลก <laughs> ไอ้เหี้ยมันด่ากูทุกวันเลยไก่เนี่ยดังนั้นใครถ้าไม่ทำความดีและชีวิตยังทุกข์อยู่และยังโง่อยู่ไก่ก็จะขันด่าเราทุกเช้าว่าอยู่ก็อะไร เอ้า อยู่ก็รกโลก เปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ยเล็กๆน้อยๆชีวิตเรามีความสุขชีวิตเรามีความสุขวันนี้เราเรียนรู้สองเรื่อง วันนี้เราเรียนรู้เรื่องหนึ่งสองสามเรื่อง สามเรื่องกลับไปชีวิต success เลย success เลย สามสี่ชั่วโมงแป๊บเดียว เนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้วิธีการหนึ่งรู้เรื่องกาย สองก็รู้เรื่องจิต สองเรื่องพอแล้ว มนุษย์ไม่ต้องศึกษาเยอะศึกษาสองสามเรื่องพออ่านทีไรง่วงทุกครั้งเลยพอหาว เฮ้ยครั้งที่หนึ่งแล้วเว้ย เฮ้ยสองแล้วเว้ย คราวนี้ไม่กล้าหาวแล้วเพราะถ้าหาวอีกทีจะเป็นคนอะไรเลย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าใครหาวบ่อยๆต้องหาวหนึ่งสองแล้วต้องหยุดแล้วก็ไปสี่เลยนะอืมสามหาวไม่ได้สามหาวไม่มีใครคบเนี่ยปล่อยให้ว่างวางให้เป็นเย็นให้พอเมื่อกี้นี่บทที่หนึ่งบทอะไร เปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนไปเออเปลี่ยนซะเปลี่ยนความคิดเลย นะ you think now คือคุณ new think คือคิดใหม่ทำใหม่ทันทีชีวิตเราก็ได้ของใหม่ๆหมดเลยจบลองตัดผมสั้นดูมันก็ได้ ในเมื่อผมยาวแล้วมันไม่มีประโยชน์โง่ก็ตัดผมสั้นๆมันก็ได้ ซวยตรงไหนเซอร์เกิดมาต้องตาย ในเมื่อต้องตายทำไมทำให้ชีวิตมันมีความสุขซะดีกว่าอยู่กับทุกข์ทำไม จบนะเพราะนั้นเราไปที่ไหนก็แล้วแต่ต่อไปนี้ทุกครั้งไปเข้าสัมมนา ไป seminar ที่ไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ไปอบรมวิชาการที่ไหนข้าราชการงานเมืองหรือเขามีโอกาสเชิญไปสัมมนาไป seminar ที่ไหนเราก็ไป แล้วก็ไปอย่าไปทำตัวเป็นลักษณะอย่างที่เราเคยกันบรรยายกันทุกครั้งหนึ่งอย่าทำเป็นตัวล้นอะไรชาล้นถ้วย ชาล้นถ้วย ชาล้นถ้วยใส่อะไรไม่เข้าแล้ว สมมุติเราใส่น้ำไปเต็มแล้วเนี่ยเราใส่ความภูมิรู้ของเราไปเต็มหมดเนี่ยเราก็ใส่ไม่เข้า เห็นไหมอย่าทำตัวเป็นชาล้นถ้วยเฮ้ยอันนี้กูเรียนแล้วเฮ้ยนี่กูฟังบรรยายบ่อยแล้วโอ้ยอาจารย์วิเชียรเขาบรรยายกูเบื่อกูเบื่อแล้วกูฟังมาสิบรอบแล้วเออนี่ชาล้นถ้วย เต็ม เต็มใส่ไม่เข้ากลับไปไม่ได้ปัญญาอะไรเลยไม่ได้ความรู้ไม่ได้สาระแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยเพราะอะไรไปเราไปทำตัวเป็นชาล้นถ้วย สองอย่าทำตัวเป็นชาก้นทะลุ ใส่ไปปั๊บลุกไปเยี่ยวกลับมาเอ๊ะอาจารย์วิเชียรเขาบรรยายอะไรวะกูลืมแล้วนี่ทำตัวเป็นชาก้นทะลุใส่ไปไม่เต็มไม่ได้เรื่องสามทำตัวเป็นควาชาคว่ำถ้วย คว่ำถ้วยอันนี้แย่เลยอันนี้โง่เลย โง่นิรันดร์การเปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นคุณโง่นิรันดร์การเลยเพราะอะไรใส่ไม่เข้าแล้ว พวกชาล้นถ้วยจะเป็นอย่างนี้ถ้า เอออย่าทำตัวเป็นเป็ดอย่าทำตัวเป็นเป็ด ไม่สำเร็จไม่สำเร็จถึงที่สุด เพราะอะไรเดี๋ยวไปอยู่กันปลาก็ได้ไปลอยน้ำอยู่กับปลาพักหนึ่งพอเบื่อก็ขึ้นไปเดินอยู่กับไก่ตักแตักตักแตักตักแตัก แล้วบอกรำคาญรำคาญก็ขยับปีกบินแปบแปบแปบแล้วก็ตกแผล นี่ ถ้าใครทำตัวแบบเป็ดบอกได้เลยชีวิตนี้ no success No success แปลว่าไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนอย่าไปโทษพระพรหมพรหมลิขิตพระพรหมบอกกูไม่ได้ลิขิตมึงไม่เกี่ยวกับกูเลยอย่าไปโทษสวรรค์ลิขิต อย่าไปโทษชะตาอย่าไปโทษฟ้าดินเป็นเพราะใครแล้ว เรา เป็นเพราะเราเป็นเพราะเราแน่ๆเลยไม่ได้เป็นเพราะใครเลยเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมเราหมดเลยนะเปลี่ยนให้หมดเลยวันนี้หนึ่งวันกลับไปเปลี่ยนเลยนะครับ you change now คุณต้องเปลี่ยนมันเดี๋ยวนี้ you must to be it now จำทฤษฎี you must to be it now คุณจงทำมัน เดี๋ยวนี้เลยแล้วคุณจะได้สิทธินั้นทันที สอบ กี่บทแล้วบทที่หนึ่งคือ
เปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนไป
บทที่สอง
ปล่อยให้ว่างวางให้เป็นเย็นให้
บทที่สาม
ชา
ชาล้นถ้วยบทที่สี่ บทที่สี่
อยู่บน ตัวเป็นนก
อยู่
ข้างฝา
จิ้งจกบทที่ห้าอย่าใช้
อย่าทำตัวเป็นเป็ด
เป็ดเออเป็ดเป็ดแล้วอย่าให้ไก่ขันด่าเราว่าอยู่ก็โลกโลก <laughs> เปลี่ยนเนี่ยพวกเธอก็เปลี่ยนห้าบทได้ใช่ไหมอ้าวมาดูบทที่หกยังไม่เข้าเรื่องเลยนะบทที่หก นี่ตอนเราเกิดใหม่ๆ ตอนเราเกิดใหม่ๆในจิตของเราไม่มีอะไรเลยไม่มีพ่อไม่มีแม่นะตอนเกิดใหม่ๆเนี่ยไม่รู้หรอกรู้โดยสัญชาตญาณว่ามีพ่อมีแม่แต่ในความคิดไม่รู้หรอกเด็กที่อยู่ในครรภ์น่ะพอออกจากครรภ์มารดาตึ๊บภาษาพระเรียกว่าเป็นกลละมัคคะปัญจสาขา กลละแปลว่าหยดเลือดแดงผสมกับหยดเลือดขาวในถ้ำมืดถ้ำมืดของพระพุทธเจ้าก็คือมดลูกในถ้ำมืดใช่ไหมกลละมัคคะก็คือเกิดปฏิกิริยาการเกิดเริ่มมีการขยับตัวเป็นลูกออสมัคคะกลละมาก่อนมัคคะแล้วก็มาเป็นปัญจสาขาปัญจแปลว่าห้าก็มีหัวหนึ่งแขนสองขาสองเนี่ยปัญจสาขาแล้วก็มีขบวนการอะไรปฏิสนธิเพราะนั้นบางคนทำแท้งบอกเอ๊ะทำไมไม่ได้รับกรรมวะกูไม่เห็นกูรับกรรมเลยกูทำแท้งไปทำในช่วงของกลละมัคคะ ปัญจสาขาแต่ยังไม่ทำถึงช่วงที่เป็นกรรมคือปฏิสนธิยังไม่เข้าถึงปฏิสนธิ วิญญาณยังไม่เข้าไปสมมติอ่ายังไม่มีวิญญาณเข้าไปตรงนี้อ่าก็ยังไม่บาปก็คือว่าถือว่าแค่ปาณาติบาตเฉยๆยังไม่เป็นคารุกรรมยังเป็นลหุกรรมอยู่ ตรงนั้นแต่ถ้าเกิดมีคำเพิ่มมาอีกคำหนึ่งคือคำว่าปฏิสนธิเสร็จแล้วเสร็จเลย วิญญาณนั้นเข้าไปสู่ครรภ์มารดาแล้วเสร็จละตรงนี้เป็นปาณาติบาตแล้ว กลละ มัคคะ ปัญจสาขาแล้วก็ปฏิสนธิเอ่อมีจิตวิญญาณเข้าไปแล้ว นี่ตรงนี้เสร็จเลยแพ้แล้วเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันแล้วมีกระบวนการของกรรมในเรื่องของทีปฏิกรรมสิบสองเดี๋ยวจะอธิบายวันหลังวันนี้ไม่ได้พูดเรื่องธรรมะเราคุยกันเรื่องของสุขภาพก่อนเพราะนั้นวันนี้เราละลายพฤติกรรมก่อนเราเปิดเกิดมาไม่มีอะไรแต่เราก็เริ่มใส่ใส่อะไรใส่ร้อนใส่หนาวใส่หิวใส่นู่นใส่นี่ใส่พ่อใส่แม่ใส่พี่ใส่น้องใส่พ้องใส่ญาติใส่เงินเงินการงานชื่อเสียงเกียรติยศบ้านรถครอบครัวความสุขความรักอุบัติใส่ใส่เข้าไปเต็มเลย ใครใส่ครับ เราแล้วใครจะเอาออก เออก็ดีแล้ว ของเราวัดธรรมเกินเอาออกหมดทุกมันก็หมดไหม หมด แล้วถ้าเอาไว้ทำไม วันนี้จะเอาไว้ทำไม จะเอาไว้ทำไมทุกข์อ่ะ คิด you think now คิดฟังไปคิดไปเรื่อยๆจะเอาไว้ทำไม ทุกข์ก่อให้เกิดอะไร เกิดโรค หน้าเขียว เสียบุคลิกภาพ เสีย personality เสียทุกสิ่งทุกอย่างเลยเสียเพื่อนเสียมิตรเสียนู่นเสียนี่หมดเลยเจ็บป่วยแล้วก็ซวยโชคร้ายติดขัดโง่ ตัวทุกข์จริงไหมลูก นะโดยประมาณเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยว่างซะแล้วไปไงสบาย แล้วเราก็ใส่ใหม่เข้าไป เราก็ค่อยๆใส่ชีวิตใหม่เข้าไปใส่แล้วก็แล้วแต่อยู่ที่เราที่เราจะใส่ เพราะเรามีปัญญาแล้วอ่ะพอเรามีปัญญาแล้วเรารู้เลยขอบคุณพระเจ้าเราบอก thank you God เลยชีวิตเราจะมีความสุขแล้วต่อจากนี้เราจะไม่อยู่กับทุกข์โดยเด็ดขาดให้ฟังนะแต่ก่อนสอนเข้าใจว่าเราต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนปล่อยให้ว่างวางให้เป็นเอาออกให้หมดเลยชีวิตเราเปลี่ยนให้หมดเลยจบ จบชีวิตเราก็จะมีความสุขแล้ว นี่พื้นฐาน ประมาณ ห้าหก บทนะชีวิตเราก็จะเริ่มดีขึ้นง่ายๆเลยนะครับอ้าวเข้าใจเนาะตอนนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งบทที่ที่เจ็ดไหม เสือเสือตัวนี้ เสือตัวนี้เป็นตอนนี้ยังมันก็ไม่มีวิญญาณ ไม่มีวิญญาณเพราะเป็นเสือเรซินใช่ไหมยังไม่มีวิญญาณ วันนี้เราเอาอะไรใส่เข้าไปในร่างกายเราในจิตใจเราเราเอาอะไรใส่สมมุติอ่ะนะและเซว่าสีแดงนี่นะฟังนะใจร้อนใจเร็วงี่เง่าหงุดหงิดง่ายเอาแต่ใจโวยวายเส้นที่ถีบขี้บ่นยุ่มยิ้มเรื่องเยอะปัญหาแยะถามอะไรก็หน้างอคองอหักเนี่ยเหมือนปลาทูอัมพวาปากต้องอ้าหน้าต้องงองอคอต้องหักเนี่ยนะจบอ่าพวกบรรดาผู้หญิงทั้งหลายถ้าใครเป็นเลิกนี่คือนิสัยแบบนี้คืออะไร งี่เง่าหงุดหงิดเอาแต่ใจโวยวายเส้นที่ถีบขี้บ่นยุ่มยิ้มเรื่องเยอะปัญหาแยะหน้าถามนี่หน้าไม่เคยยิ้มหน้าเหมือนอย่างกินยาคุมย้อนสอนมาหรือไม่ก็กินยาคุมผิดแถวอะพวกนี้จะหน้าอย่างนี้ อ่านี่นี่คือนิสัยไม่ดี อันนี้คืออ่อนน้อมถ่อมตนโอบอ้อมอารีมีน้ำใจกตัญญูรู้คุณคนฮิริโอตปะโสรจะ นี่มีศีลห้าพรหมวิหารสี่เป็นคนดีทุกลมหายใจเข้าและออกกติกาของอโรคยามีอะไรศีลห้าพรหมวิหารสี่เป็นคนดีทุกลมหายใจเข้าและออกจบ อันนี้เป็นคนดี เอาอันนี้ใส่เข้าไปก่อน นี่ลูกศิษย์ทั้งหลายเราเอาใส่จิตชั่วเข้าไปก่อนปั๊บ เธอว่าเสือตัวนี้จะเป็นยังไงเลยทันทีเลยใส่วิญญาณแล้ว ไงทิศ มึงตอบกูดิ <laughs> มึงตอบกูดิอะเสือร้ายใช่ไหมเออมันจะพูดเพราะไหม ไหนยืนขึ้นยืนขึ้นเออร่วมกันเลยร่วมกันเลยทำมาหากินนะช่วยกันทำมาหากินพี่พูดคำว่าแม่งแบบเอ๊ะทำท่าด้วย <laughs> อาจจะเลยพี่เลยโอ้ยทำได้ยังไงอายุขนาดนี้แม่งแบบเอฟเดี๋ยวพอจบไปนี่นะเจอลูกแม่งแบบเอฟสมมติว่าพี่ลูกพี่เป็นคนเลวโอเคนี่จิตชั่ว จิตชั่ว จิตชั่วเราก็จะพูดชั่วคิดชั่วทำชั่วการแสดงออกทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องชั่วชั่วเห็นแก่ตัวงี่เง่าเอาแต่ใจโวยวายเซนซิทีฟขี้บ่นยุ้มยิ้มเรื่องเยอะปัญหาแยะหน้าหงิกหน้างอคอหักยิ้มไม่เป็น พูดจาก็รองเท้าแตะตบปากหรือไม่แต่พูดจาเสร็จต้องหื เหมือนกับหมาเน่าทั้งตัวเลย ไม่พูดปิยวาจาไม่พูดมัทุรสวาจาแต่เอาใหม่เอานี้ออกอันนี้ไม่ได้เรื่องแล้วอันนี้ปับ ใส่เข้าไป เสือตัวนี้จะพูดว่าไง คุณพี่ครับ <laughs> คุณพี่อายุเท่าไหร่ครับใช่ไหมนะพูดเพราะอ่อนน้อมถ่อมตนโอบอ้อมอารีมีน้ำใจกตัญญูรู้คุณคนแล้วก็ฮิริโอตปะโสรจะครบหมดเลย เปลี่ยนครับ เปลี่ยนซะ เปลี่ยนนะใครจะเปลี่ยนยกมือขึ้นครับ โอ้สาธุขอให้ได้บุคคลใหม่ที่เป็นพ่อแม่ที่ดีเป็นปู่ย่าที่ดีเป็นพี่เป็นน้องที่ดีเลยนับแต่นี้ไปคุณจะได้สิทธินั้นทันที